สวัสดีค่ะ
มีไหนเนี่ย ใครเอาของฉันไปเนี่ย มีไหนเนี่ยใครเอาไป หายไปไหนเนี่ย
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
ไทดัสชาเลตชาเบลเอาของเบนนี่ไปซ่อนเหรอ นี่เอาไปใช่ไหม
ฉันไม่ได้เอาไปเลยนะทะเลไม่เอาไป ฉันไม่ได้เอาไป
เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรไทดัส
ไม่รู้นะเธอดื้อจังเลย
แหมเธอว่าฉันเหรอฉันรู้นะว่าเธอรู้อ่ะสองคนนั่นไม่ต้องมาทำเป็นเงียบเลย
ฉันไม่ได้ทำนะ ใช่ ถ้าเธอดื้อไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ให้ผีกัดเลยนะ
นี่ไทดัสเธอเอาไว้ไหนเธอเอามาให้ฉันนะ
อุ้ยฉันก็ไม่เห็น
เธอเอาไป
ฉันไม่ได้เอาไป
นี่เสียงดังโหวกแหวกโวยวายอะไรอ่ะนี่เบนนี่มีอะไรหรือเปล่า
ไทดัสเอาของฉันไปซ่อน
อะไรอ่ะ
Chickypie คือเราไม่รู้เรื่อง
นี่เบนนี่เธอมาโวยวายให้น้องเขาทำไมอ่ะ
ก็เป็นเพราะไทดัสนั่นแหละเอาไป
เอ้าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเบนนี่นี่บอกให้หยุดนะนี่สองคนเนี้ยหยุดหยุดนี่หยุดเดี๋ยวฉันจะเอาเองอะไรเนี่ยนี่แย่ง iPad กันเหรอแล้วเบนนี่โทรศัพท์เธอล่ะเธอไปเลยนะนี่ออกไปเลยไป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 นี่ อะไรเนี่ยนี่ไทรัสแล้วเมื่อกี้อะไปทำอะไรให้เบนนี่
เราไม่ได้ทำอะไรแต่เราเล่นเกม
ดูสิน้องๆสองคนเนี่ยไม่เห็นทะเลาะกันเลยแล้วเนี่ยไทรัสก็โตแล้วอะโอเค ห้ามเด็ดขาดนะห้ามทะเลาะกัน
ทำไมเบนมันทำดื้อมาก
โอ๊ยไม่รู้สิเดี๋ยวแม่จะไปจัดการให้เองเบนนี่นะโอเคเอาไปเล่น
ทำไมไม่ไปข้างนอกตรงนู้นน่ะ
นี่แล้วสองคนเนี้ยห้ามดื้อนะ
ฮัดดื้อ
โอเค
ไม่ดื้อ
โอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
โอ๊ย
ไทดัสเธอขโมยของฉันเหรอเธอเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน
ยังไม่รู้
เธอรู้นั่นแหละเธอคุยกับฉันก่อน เธอขโมยของฉันเอาใส่ชั้นของฉันไว้ไหน
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยบอกให้หยุดแล้วเนี่ยเบนนี่ทำมาโวยวายอะไรอีกแล้วร้องไห้ทำไมนี่สองคนเนี้ยหยุดนะมันไม่สมควรเลยอะที่เอามือเป็น กันแบบเนี้ยนะไทยรัฐด้วย
ชิคกี้พายก็ไทดัสขโมยสายชาร์จของฉันไปอ่ะ
ไทยรัฐ เอาของเบนนี่ไปหรือเปล่า
ไม่ได้เอาไป
นี่มันหมายความว่าไงเนี่ยพวกเธอสองคนอ่ะชอบทะเลาะกันไทยรัฐถ้าเอาของเบนนี่ไปอ่ะก็คืนซะ
ใช่ใช่ เธอซ่อนในกระเป๋าใช่ไหม
กระเป๋าของฉันนะ
นี่ไทดัสยายฉันรู้นะว่าเธอซ่อนที่ไหน
เบนนี่ไม่เป็นไรหรอกงั้นอ่ะเดี๋ยวฉันคุยกับไทรัฐให้ ไปสงบสติอารมณ์ก่อนไทรัฐนี่เป็นเพราะยูหรือเปล่าทำเบนนี่ร้องไห้อ่ะ
แม่นี่ผลักให้ดาวก่อน
เอ้าแล้วทำไมเบนนี่ถึงร้องไห้ล่ะ
เอาอันนี้ของฉันออกด้วย
โอ๊ย นี่บอกแล้วสองคนนี้หยุดเลยนะห้ามเจอหน้ากันนะวันนี้
ไม่เล่นเกมแล้วรอทิ้งไปนี้สน
เป็นไทดัสนั่นแหละที่เอาสายชาร์จของเบนไปไม่มีใครหรอก นอกจากไทดัส
เบนนี่ไทยดาไม่ได้เอา
เธอนั่นแหละเอา
ฉันได้ไงเดี๋ยวฉันตีเธอนะกลัวไหม
แหมตัวแค่นี้จะตีฉันเหรอ
เธอไม่กลัวเหรอ พอแล้วเบนนี่ฉันไม่ได้ทำ
ถ้าเธอไม่ทำแล้วใครทำล่ะ
หุยเบนนี่ฉันไม่พูดกับเธอแล้วไปกินข้าวดีกว่า
เล่นแล้วก็ไม่รู้จักเก็บกันทำไมข้างบนเฮ้ยชิพายเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเสียงดังกันขนาดนี้
โอ๊ยก็ยายเบนนี่กับไทรัฐอะสิมันหาอะไรกันก็ไม่รู้คนนะบอกว่าไทรัฐขโมยของอันนี้ก็บอกว่าไม่ได้ทำนี่ ชาเลตเชอเบลถ้าโตขึ้นอะ ห้ามทะเลาะกันแบบนี้โอเคหรือเปล่า
โอเค
มีอะไรก็ต้องแบ่งกันสินี่ทะเลาะกันแบบนี้นะมันไม่ดีเลยอะโอ๊ยแล้วนี่ยิ่งเบนนี่นะ โตแล้วว่าเธอมันไม่ฟังอะไรเลยอะ
ฉันก็ว่าทำไมถึงเสียงดังขนาดนี้ แล้วสรุปมันยังไงกันอ่ะชิคกี้พาย
อ๋อฉันก็ให้มันแยกตัวออกจากกันสิไม่งั้นน่ะเฮ้ยอีกคนนึงก็ตีอีกคนนึงอีกคนนึงก็ผลักอีกคนนึงโอ้ยนี่ใครเจอประสบการณ์แบบนี้มั่งแล้วแก้ไขยังไงอ่ะช่วยชี้พายหน่อยนะโอ้ยดูสองคนนี้สิผู้หญิงอ่ะยังโอเคหน่อย
ดีหน่อยวันนี้สองคนนี้มันอยู่ได้
โอเคเธอช่วยดูหน่อยนะ
โอเคโอเค
งานฉันยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เธอรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวสองคนเนี่ยเดี๋ยวฉันดูให้
โอเค
หนูสองคนอ่ะห้ามทำแบบไทดัสกับเบนนี่นะ ต้องรักกันได้ยินไหมคะ
ก็รักกันแบบนี้
ใช่ค่ะ งั้นมาวันนี้อยู่กับคุณนาย
เฮ้ยนี่ กินโยเกิร์ตก็ดีนะมันจะได้ทำให้สมองอ่ะดีโอเค
นี่ไงฉันเล่นมาอีกแล้ว
เชอะโอเคครับ อะไรอีกอ่ะเบนนี่ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไทยเธอเป็นอะไร
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะเบนนี่ไม่น่ารักเลยนะ
นี่ไทรัสเธอไม่ต้องมองหน้าฉันแบบนั้นนะ
อะไรอ่ะไทรัสทำยังไง
เมื่อกี้เบนมาอีกแล้ว
เบนนี่นี่ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วเนี่ยแยกกันอยู่ไม่ต้องเจอหน้ากันได้ไหมวันนี้ ต้องรักกันสิแล้วเนี่ยพวกเธอหาอะไรกันทะเลาะกันอะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไทรัสเอาใส่ชาร์จเบนนี่ไปแน่ๆ
มามีคะแต่เราไม่ได้เอาไปทำไมเบนดื้อจังอ่ะ
เออน่ะเบนนี่เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ ถ้ามีอะไรอ่ะไปทำก่อนป่ะ
Chickypie ไทรัสไปไหนแล้วอ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าไม่ต้องถามหาเขาหรอก
Chickypie ขอตัวก่อนนะ
นั่นอะไรอะ อะไรอะนี่เธอเหยียบอะไรไป แปลกๆอะไรก็ไม่รู้ ปวดหัวกับเบนนี่กับไทดาจริงๆโอ้ยใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างเนี่ย
ไม่เห็น Chickypie ลองไม่เห็นเลย Chickypie ใครเอาแฮปปี้ของฉันไป
อะไรนะ
เบนนี่แน่
ธนาไปไหนอะธนาเดี๋ยวก่อนตายละอะไรของเขาอีกเนี่ย
เล่นของไทรัสจนแบตหมดนั่นแหละ
เบนนี่ดื้อมากเลยนะเธอเอาแฮปปี้ของฉันเล่นของฉันทำไมเดี๋ยวฉันอยากเล่นแฮปปี้
ก็เธอเอาใส่ชาร์จฉันไปนี่ฉันเล่นของเธอจะเป็นอะไรไปล่ะ
นี่เธอเห็นไหมฉันมี เบนนี่เธอทำ ฉันเจ็บมีเลือดออกแล้วเนี่ยฉันไปบอกมามิ Chickypie
ไทรัสฉันขอโทษนะ
เธอดู
เงียบๆเดี๋ยวมัมมี่ Chickypie ได้ยิน
ก็ไปให้แม่ได้ยินสินี่เธอทำฉันเจ็บเนี่ย
ไทรัสเธออย่าเสียงดังสิฉันขอโทษ
ฉันไม่สนฉันเจ็บปล่อยฉันนะเบนนี่
ไทรัสไทรัสฉันบอกว่าเงียบไง ถ้าเธอไม่เงียบฉันจะบอก Chickypie ว่าเธอขโมยเงินของ Chickypie
ฉันไม่สนแต่เธอทำฉันดูสิดูสิ
เงียบๆนะไทรัสเดี๋ยวฉันออกไปเปิดประตูเอง
พนัสอยู่นี่หรือเปล่าฉันหาไม่เจออ่ะ
อ๋อไม่อยู่ค่ะเดี๋ยวเบนนี่อ่านหนังสือก่อนนะคะ
อะไรของเขาเนี่ย
เนี่ยไทรัสถ้า Chickypie รู้ว่าเราสองคนตายแน่ๆ
ฉันขอเช็ดแผลก่อนจะไปลงไปพูดกับ Chickypie ก่อน
โอเคโอเค งั้นน่ะเธอรีบทำนะ
นี่เบนนี่ทำไมเธอ มองหน้าฉันแบบนั้นล่ะมีอะไรหรือเปล่านี่ฉันถามว่าไทดัสอยู่ไหน
ไทรัสอยู่ในห้องเขาอยากนอนน่ะ
ถึงเวลาแล้วนะที่เราอ่ะต้องกินข้าวไป
ถึงเวลากินข้าวแล้ว
คุณนาย ใช่ลงไปข้างล่างเลยเดี๋ยวฉันจะไปตามไทดัสเอง
ไปไปไป
คุณนายลงไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันค่อยตามไป
เอ้าไม่ลงไปพร้อมกันเหรอ
นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวตามลงมานะ
นี่ไปเร็วเร็วมาช่วยฉัน ไทดัส ไทดัสไทดัสอยู่นี่หรือเปล่าเปิดประตูให้ฉันนะ ไทดัสไทดัสไทดัสไม่งั้นอ่ะแม่จะเอากุญแจมาเปิดนะ ไม่ยอมเปิดใช่ไหม นี่ไทดัส เป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นอะไร
เอาทิชชู่ปิดปากทำไมนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่ไทดัสให้แม่ดูหน่อย
ไม่เป็นไร
น่ะไทดัสนี่ไทดัสเป็นอะไรบอกแม่มานะให้แม่ดูเลยนะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แบนนี่ทำแบนนี่ตีปากแบบนี้
โอ้ my god เบน นี่เธอเป็นพี่ยังไงอะทำไมเธอทำน้องถึงขนาดนี้
เธอดัดแย่งไอแพดจากเบนนี่
เบนนี่ขโมยแฮนด์แพ็คของฉันแล้วก็ทิ้งไปข้างนอก
นี่เบนนี่ทำไมเธอทำแบบนี้เนี่ยนี่ขอโทษเลยนะเดี๋ยวนี้
แต่ไทดัสขโมยใส่ชาร์จฉันนะ
ไทดัสไม่ได้ทำ
นี่ มันอะไรกันเนี่ยเป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันสิมาทำแบบนี้ได้ยังไงโอเคเบนนี่ทำยังไงก็ได้โอ้ยไทดัสเจ็บไหม
เจ็บ
โอ้ ย ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
โอเคไม่เป็นไรก็ดีแล้ววันหน้าน่ะเล่นกับเบาๆโอเค
อันนี้เดี๋ยวไปซื้อใหม่
โอเคโอเคจ้าจ้า
ตรงนี้อันนี้แต่มันต้องไป
โอเค
ซื้อใหม่
ไม่เป็นอะไรก็ดีละ